เล่ห์ร้ายเพลิงปรารถนาตอนที่ 9 ถูกแม่มัดมือชกให้แต่งงาน ก่อนจะรับฟังนิยายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกุหลาบชมพูด้วยนะคะ ศีลมองประตูห้องที่ถูกกระแทกปิดลงเสียงลั่น แล้วก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ชายหนุ่มนั่งนึกทบทวนคำพูดของตัวเอง แล้วก็นึกเสียใจขึ้นมา นี่เขาทำบ้าอะไรไปน่ะ โมโหที่ถูกแม่มัดมือชกให้แต่งงาน แล้วก็ไปพานเอากับเธอแบบนี้ แต่มันก็จริงนี่นา ถึงแม้ว่าเรื่องข่าวนั่นจะเป็นเหตุสุดวิสัย ไม่ใช่แผนของเธอ แต่เรื่องที่แม่เขาอยากจะจับเขาแต่งงานกับเธอนักนี่สิ ถ้าเธอไม่ได้มีใจให้เขา แม่เขาจะกล้าหรือ ไหนจะคุณพิมพาแม่ของเธออีก ไม่มีทางเลยที่จะบังคับใจลูกสาว ก็ในเมื่อพราวเพชรเป็นลูกสาวคนเดียวที่ท่านรักนักรักหนา ชายหนุ่มคิดแล้วก็สรุปเอาว่ามันต้องเป็นความต้องการของพราวเพชรแน่ที่อยากจะแต่งงานกับเขา ส่วนเรื่องที่บอกว่าเธอชอบเขานั่น เขาก็เอามาจากคำบอกเล่าของศศิยาน้องสาวเขานั่นแหละ พราวเขาชอบพี่ศิลป์นะสิ สิดูเพื่อนออกหรอกนะ เขาชอบแต่ไม่อยากให้ใครรู้ พราวน่ะเขามีอะไรก็ชอบเก็บไว้คนเดียวไม่ยอมบอก แต่สิดูสายตาเขาออกว่าเขาชอบพี่ น้องสาวเขาบอกเมื่อคราวที่เขาถามเธออย่างนึกสงสัย ว่าทำไมพราวเพชรถึงไม่เคยยอมพูดกับเขาดีๆสักหน แถมยังไม่ยอมเรียกเขาว่าพี่สักคำ ศีลคิดโดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังยิ้มออกมา คุณศีลคะ คือ ส้มนั่นเอง เธอเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ศีลมองหน้าเลขาสาวด้วยสายตาเป็นคำถาม มีใครมาขอพบผมอีกหรอคุณส้ม เขาเอ่ยถามอย่างเสียงเหนื่อย เลขาสาวพยักหน้ารับ แล้วประตูก็ถูกเปิดออกกว้าง เพื่อให้สตรีสามคนได้ก้าวผ่านเข้ามาในห้อง คนแรกคือคุณศศิมารดาของเขาเอง ตามด้วยศศิยาที่เดินจูงมือเพื่อนสนิทของตนให้ก้าวเข้ามา ศีล เราคงมีเรื่องต้องคุยกันยาวแล้วล่ะ มารดาเขากล่าวเสียงเรียบ น้อยครั้งนักที่คุณศศิจะพูดกับลูกด้วยน้ำเสียงแบบนี้ ศีลรู้ได้ทันทีว่ามันต้องเป็นเรื่องใหญ่มากแน่ๆ นั่งก่อนเถอะครับ แม่จะดื่มอะไรดีครับ ชายหนุ่มกล่าวอย่างเอาใจ แต่ผู้เป็นมารดากลับไม่สน ท่านทรุดลงนั่งบนโซฟา แล้วหันไปเรียกพราวเพชรให้เข้ามานั่งด้วยกัน หนูพราวมานี่ลูกมานั่งกับป้า นั่งลงสิศีล เมื่อเห็นว่าสองหนุ่มสาวต่างนั่งลงเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เริ่มเปิดประเด็นขึ้นมาทันที มันอะไรกันน่ะตาศีล ทำไมหนูพราวถึงวิ่งร้องไห้ออกจากห้องเราได้ ร้องไห้ นี่เขาทำให้เธอร้องไห้เชียวหรอ ชายหนุ่มนึก แต่คำพูดที่บอกกับมารดาออกไปกลับเป็น ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ ความจริงแม่น่าจะถามเจ้าตัวเขาเองน่าจะดีกว่า เอ๊ะ อย่ามากวนแม่นะศีล คุณศศิว่าใส่เขาเสียงเขียว แล้วหันไปพูดกับหญิงสาวที่นั่งข้างๆด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวนะลูก ไหนบอกป้ามาสิว่านี่มันเรื่องอะไรกัน พี่เขาทำอะไรเรา หนูถึงได้ร้องไห้ออกไปแบบนั้น เธอถามอย่างสงสัย พลางลูบหลังไหล่หญิงสาวอย่างปลอบประโลม เธอให้ลูกสาวขับรถมาหาลูกชายที่บริษัท เพื่อจะให้ไปคุยกับมารดาของพราวเพชรที่บ้านของฝ่ายนั้น แต่เมื่อเธอมาถึงกลับเห็นพราวเพชรวิ่งออกมาจากห้องของลูกชาย พร้อมกับน้ำตาบนแก้มเนียน เธอจึงต้องพาหญิงสาวกลับเข้ามาหาลูกชายเพื่อคุยกันให้กระจ่าง ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณป้า พราวแค่มาคุยธุระกับคุณศีลเท่านั้นเอง หญิงสาวตอบทั้งที่ยังก้มหน้านิ่งอยู่ อ้อ งั้นเหรอ ธุระเรื่องข่าวนั่นหรือเปล่าล่ะ คุณศศิถามดักคอทันควัน ค่ะ พราวเพชรตอบรับเสียงเบา แล้วตกลงกันยังไงล่ะทั้งสองคนน่ะ คุณศศิกล่าวถามขึ้นอีก บอกแม่ผมไปสิพราวเพชร ชายหนุ่มบอก พราวเพชรเงยหน้าขึ้นมองเขานิดนึง ก่อนจะก้มลงหลบสายตาของคุณศศิขณะกล่าวตอบออกไป คือพราวกับคุณศิลป์ตกลงกันว่าจะปล่อยให้ข่าวเงียบไปเองค่ะ ได้ยังไงกันล่ะจ๊ะ หนูพราวเป็นผู้หญิง มีข่าวแบบนี้หนูเสียหายนะลูก คุณป้าอย่ากังวลเลยค่ะ พราวไม่แคร์หรอก คุณศิลป์เองก็ไม่สนใจเรื่องนี้ด้วยเหมือน หญิงสาวพูดยังไม่ทันจบประโยค คุณศศิก็เอ่ยค้านขึ้นเสียงเข้ม แต่ป้าแคร์จ้ะ ศิลป์เป็นลูกชายป้า จะมาทำปัดความรับผิดชอบแบบนี้ไม่ได้ ส่วนหนูเองเป็นผู้หญิง หนูยิ่งเสียหาย คิดดูสิคนอื่นจะนึกยังไง ในเมื่อทั้งข่าวทั้งภาพมันออกมาแบบนี้แล้ว ไม่ว่ายังไงหนูพราวกับตาสินก็ต้องแต่งงานกัน มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว ส่วนเรื่องงานแต่งงาน แม่กับแม่ของหนูพราวจะจัดการเอง เราสองคนเตรียมตัวไว้ก็แล้วกัน ทั้งศิลป์และพราวเพชรได้แต่นิ่งอึ้ง ไม่รู้จะพูดอย่างไรดี จะมีก็แต่ศศิยาเท่านั้นแหละที่นั่งก้มหน้า ซ่อนรอยยิ้มไว้อย่างแนบเนียน นับจากวันที่ได้รับประกาศสิทธิ์จากคุณศศิ งานแต่งงานก็ถูกกำหนดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยที่ทั้งบ่าวสาวไม่ต้องเหนื่อยวุ่นวายทำอะไรเลย เพราะทุกอย่างถูกกำหนดและจัดเตรียม โดยมีคุณศศิเป็นแม่งานใหญ่ และคุณพิมพาเป็นผู้สนับสนุน แต่ถึงกระนั้นพราวเพชรก็มิได้มีเวลาว่าง เพราะเธอต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเข้าร้านตัดเสื้อบ้าง ร้านของชำร่วยบ้าง สุดแต่ว่าคุณศศิมารดาของเธอ หรือศศิยาจะลากเธอไปไหน วันนี้ก็เช่นกันที่พราวเพชรต้องมานั่งหน้าตูมเลือกการ์ดแต่งงานอย่างเซ็งๆ โดยมีศศิยานั่งขนาบข้าง เป็นอะไรนะพราว ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ อีกไม่กี่วันจะถึงวันแต่งงานแล้วนะ เป็นเจ้าสาวควรจะยิ้มแย้มสิจ๊ะ ศศิยาเอ่ยกับว่าที่เจ้าสาวที่นั่งหน้าตูมบอกบุญไม่รับอยู่ในขณะนี้ ก็เพราะอีกไม่กี่วันนะสิ นี่พราวจะทำยังไงดีนะ พราวเพชรตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า ทำให้เพื่อนสนิทเอ่ยปากออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทำไมล่ะพราว หรือพราวไม่ได้ชอบพี่ชายสิเลยสักนิด ถึงได้มานั่งหน้าตูมอยู่แบบนี้น่ะ โธ่ สิก็รู้มาตั้งนานแล้วว่าพราวรู้สึกยังไง แต่พราวไม่ได้อยากให้เรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้นี่นา สิก็เห็นว่าตอนนี้พี่ชายของสิน่ะ ทั้งโกรธทั้งเกลียดพราวขนาดไหน เสียงกล่าวอ่อยๆนั้นทำให้ศศิยาอดไม่ได้ที่จะยิ้มอ่อนๆอย่างปลอบใจ พราวจ๋า ไม่ว่าการแต่งงานครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรก็ตามเถอะ แต่สิเชื่อนะ ว่าพราวจะต้องทำให้พี่ศิลป์รักพราวได้อย่างแน่นอน อ้ออีกอย่างนะ พี่ศิลป์อาจจะโกรธพราวจริง แต่สิรับรองได้เลยว่าพี่ศิลป์ไม่เคยนึกเกลียดพราวแน่นอนจ้ะ ไม่อย่างนั้นเขาไม่มีทางยอมแต่งงานหรอก ถึงแม้ว่าแม่จะบังคับขนาดไหนก็เถอะ พราวต้องเชื่อสินะ ทั้งความน่ารัก ความดี แล้วก็ความรู้สึกที่พราวมีให้พี่ศิลป์จะต้องทำให้พี่ศิลป์รักพราวได้แน่ๆจ้ะ พราวเพชรยิ้มเฟื่อนๆรับคำพูดให้กำลังใจจากเพื่อน ทั้งที่ในใจยังกังวลงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้ ไม่ใช่เพียงพราวเพชรเท่านั้นหรอกที่กำลังกังวลกับงานแต่งงาน ฝ่ายเจ้าบ่าวเองก็กำลังคิดหนักอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่เรื่องวันแต่งงานหรอกที่ชายหนุ่มนึกกังวล หากแต่ศีลกำลังคิดหนักอยู่ว่า เขาจะอธิบายกับสาวๆ ที่เขาคบหาอย่างไรให้พวกเธอเข้าใจ เรื่องที่เขาจะต้องแต่งงานอย่างกระทันหันเช่นนี้ เพราะแม้ระหว่างเขากับพวกเธอเหล่านั้นจะตกลงกันตั้งแต่ต้นว่าไม่มีข้อผูกมัดกัน แต่การที่อยู่ๆเขาต้องมาแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่เคยมีท่าทีชอบพอกันมาก่อนเลยสักนิด มันคงทำให้สาวๆพวกนั้นผิดหวังอยู่ไม่น้อย และความผิดหวังของพวกเธอก็จะนำมาซึ่งความยุ่งยากมาให้กับชีวิตของเขาและพราวเพชรก็เป็นได้ คุณศีลคะ คุณเจนวีมาขอพบค่ะ เลขาสาวรายงานผ่านสายเข้ามา ชายหนุ่มสูดหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ อย่างเตรียมเผชิญศึกใหญ่เต็มที่ ประตูห้องทำงานของเขาเปิดออก พร้อมกับที่นางแบบสาวคนสวยในชุดรัดรูปสีแดงเพลิง ก้าวเข้ามาพร้อมหนังสือพิมพ์ในมือ ศีลคะ ช่วยอธิบายมาหน่อยสิคะ ว่าไอ้ข่าวบ้าๆนี่มันอะไรกัน ว่าพลางโยนหนังสือพิมพ์ในมือลงบนโต๊ะทำงานของชายหนุ่ม ใจเย็นก่อนได้ไหมแจน ชายหนุ่มบอกเสียงเรียบเย็น เป็นการบอกให้รู้ว่าเขากำลังไม่พอใจกับกิริยาที่เธอทำอยู่ แจนขอโทษค่ะ แต่ศีลคะ แจนไม่เข้าใจเลย วันนี้มันหมายความว่ายังไงคะ หญิงสาวถามเสียงอ่อน เมื่อเห็นว่าท่าทีเกรี้ยวกราดนั้นใช้ไม่ได้ผลกับผู้ชายตรงหน้า เธอจึงหันมาเล่นบทโศกแทน ก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ผมกำลังจะแต่งงานอาทิตย์หน้านี้ ศีลทำไมคะ แจนทำผิดอะไร คุณถึงทิ้งแจนไปแต่งงานกับแม่คนนั้น ไม่ใช่ว่าผมทิ้งคุณนะแจน แต่ผมมีความจำเป็นที่ต้องแต่งงาน หมายความว่าคุณจะไม่เลิกกับแจนใช่ไหมคะ ระหว่างเรายังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ หญิงสาวรีบสรุปเข้าข้างตัวเอง ทำเอาศีลทำหน้าไม่ถูก เขาแค่พยายามจะพูดรักษาน้ำใจ แต่ทำไมมันกลับกลายเป็นแบบนี้ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแจน คุณต้องเข้าใจนะว่าผมแต่งงานแล้ว ผมก็ต้องให้เกียรติภรรยาผม จะให้ผมไปไหนมาไหนกับคุณแบบเมื่อก่อนเนี้ย มันดูไม่ดีนัก ชายหนุ่มพยายามหาคำพูดที่ดี แต่อีกฝ่ายกลับสวนกลับมาเสียก่อน ตกลงว่าคุณไม่ได้เต็มใจจะแต่งงานใช่ไหมคะ เออ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ศีลตอบเบาๆ แต่มีผลทำให้แม่สาวชุดกระโปรงแดงนั่นกระโจนเข้ามากอดเขาไว้แน่น โถแบบนี้นี่เอง เอาเถอะค่ะ แจนเข้าใจ ไม่ว่ายังไงแจนจะรอคุณนะคะ รอจนกว่าปัญหาของคุณจะจบ พอคุณหย่าแล้วเราจะได้คบกันเหมือนเดิม ดีไหมคะที่รัก คนฟังได้แต่ยืนอึ้งมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างงงๆ นี่เธอเข้าใจที่เขาพูดหรือเปล่านะ แถมยังจะรอเขาหย่าทั้งๆที่เขายังไม่ทันแต่งเลยด้วยซ้ำ ชายหนุ่มรั้งร่างหญิงสาวออกห่างเล็กน้อย ก่อนกล่าวเสียงอ่อน แจนคุณเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่าครับ ผมกำลังจะแต่งงานแล้ว ศิลป์ยังพูดไม่ทันจบ ฝ่ามือนุ่มก็ถูกยกขึ้นปิดปากเขาเสียก่อน แจนเข้าใจค่ะ แจนรับรองว่าจะไม่ก้าวก่ายครอบครัวของคุณ แจนรอได้ค่ะ แจนจะรอจนกว่าคุณจะหย่า เอาเป็นว่าตอนนี้เราคบกันแบบเพื่อนไปก่อนก็แล้วกันนะคะ คำพูดของหญิงสาวทำให้คนฟังได้แต่ถอนใจอย่างเหนื่อยหน่าย ยังไม่ทันจะได้อธิบายให้กระจ่าง โทรศัพท์ของอีกฝ่ายก็ดังขึ้นขัดจังหวะเสียก่อน ฮัลโหล อ๋อ ได้ค่ะ แจนจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ สินค้าแจนต้องขอตัวก่อนนะคะ พอดีผู้จัดการเขาโทรมาบอกว่ามีธุระด่วน แจนไปก่อนนะคะ อ้อ ลืมไป เป็นเพื่อนกันต้องไม่จูบกันนี่นา หญิงสาวบอกเหมือนนึกได้ ชะงักอาการที่จะจูบเขาลง แล้วกลับเบนเป้าหมายไปเป็นแก้มของชายหนุ่มแทน เพื่อนหอมเพื่อนคงไม่ผิดหรอกนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โดยที่เขาไม่มีโอกาสทักท้วงสักคำ แม่สาวชุดแดงก็จ้ำอ้าวออกจากห้องทำงานของเขาไปแล้ว ทิ้งให้ฝ่ายเจ้าของห้องถึงกับทรุดลงนั่งกุมขมับอย่างไม่รู้จะทำยังไงดี เอาเถอะ ไว้คราวหน้าเขาจะพยายามอธิบายกับเธอให้รู้เรื่อง ว่าถึงเขาจะไม่เต็มใจแต่งงาน แต่ก็ไม่ได้นับวันรอวันหย่าอย่างที่เธอคิด โปรดติดตามตอนต่อไป